มื้อนี้จ้าทุกคน จอยสิพาทุกคนมากวาดหน้าบ้านค่ะ จอยบ่ได้กวาดหลายมื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็หลังจากที่จอยไปส่งเด็กน้อยเข้าโรงเรียนก็สายเติบหนึ่งค่ะ ก็เห็นขี้ดินอยู่หน้าบ้านนะคะ มันมีหลายค่ะ จอยก็เลยแนมเห็นไม้กวาดอยู่ใกล้ๆค่ะ ก็เลยเอามากวาดค่ะทุกคน ขี้ดินหลายหลาย หลายจากอิหยังคะ จากรถแล่นผ่านค่ะ รถลูกค้าแน่นะคะ เพิ่นขี่ไปเหยียบขี้ตมขี้แตนนะคะ เพิ่นก็ขี่มาจอด ขี้ตมมันก็ตกคุลงนะคะ มันก็มีขี้ดินหลายๆอย่างนะคะ มื้อนี้นะคะก็แบ่งหน้าที่กันจ้า ส่วนคุณชายของจอยค่ะ นี่ค่ะ เก็บขยะอยู่ เพิ่นเก็บขยะนะคะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ค่ะ เอาไปทิ้งค่ะ เบิ่งขยะหลังท้ายรถเพิ่นแล้วนะคะ บักคักเลยค่ะ หลายแฮงค่ะ โดนๆเอาไปทิ้งเทื่อหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มาเก็บบ่อนนี้ค่ะ แฟนจอยนะคะ เพิ่นก็เก็บขยะค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็มาทิ้งท้ายรถนี่นะคะ ทีนี้บัดนี้จอยบอกว่า เก็บตัวนี้แน่ นี่ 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 อยู่ใต้ตีนนี่ บ่ เพิ่นว่า โอ๊ย จอยก็เลย โอ๊ย โอเค เพิ่นบอกว่าเอามาทิ้งทางหลังนี่ โอเค จอยก็เอาไปทิ้งทางหลังรถนะคะ เพิ่นบ่ยอมถ่าจอยเลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาเก็บเคลียร์ทำความสะอาดหลังบ้านจ้า หลังบ้านนี่จ้ะก็รกหลายค่ะ บ่ได้เอาทิ้งจักเทื่อ จักหวงไว้เฮ็ดหยังนะคะ แฟนจอยก็มาซอยค่ะทุกคน จอยสิบอกว่ามันแบบหวงไว้นะคะ ทุกคน บ่อยากเอาทิ้งค่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องเอาทิ้งนะคะ เพราะว่ามันรกจัดค่ะ จอยก็ทำความสะอาดไปจ้า เบิ่งถามเพิ่นอีกแหน่ เอาทิ้งบ่นี่ เขาบอกว่าเอาทิ้งโลด โอ๊ย เสียดายค่ะทุกคน มันเป็นคาร์ซีทของลูกสาวนะคะ มันเป็นแบบส่วนประกอบเนาะ ก็ตัดใจทิ้งไปแล้วจ้า น้องสาวก็มาซอยจ้า น้องสาวมาซอยจักหน่อย น้องเขยย่างตามมาค่ะ ซอยกันไปค่ะ เสร็จแล้วบาดนี้ ก็ทำความสะอาดพื้นนะจ๊ะทุกคน แนวออกกำลังกายก็เอาตั้งไว้อยู่นั่นนะจ๊ะ จนฝุ่นเกาะค่ะ บ่มีคนแล่นนะจ๊ะ ซื้อมาแล่นได้บ่พอคราวค่ะ บ่ถึงอาทิตย์นะคะ ก็เซาแล่นค่ะ ปล่อยให้มันฝุ่นเกาะอยู่หั่นล่ะเนาะ โอ้ย จอยก็จ่มให้แฟนจอยอยู่ค่ะทุกคน ซื้อมาแล้วบ่อยากแล่นนะคะ บอกจอยว่าคือบ่แล่น โอ้ย จอยก็ขี้คร้านนะคะทุกคน อ้วนอยู่เด้ แต่ว่าหากบ่อยากแล่นค่ะ มันมีอยู่คำเดียวนะคะ ที่มันสะกดแล้วมันรู้สึกว่าไม่ค่อยอันนี้ค่ะ เพราะว่ามันขี้เกียจนั่นเอง จอยก็พูดไปเรื่อยนะคะทุกคน ต่างคนต่างทำงานค่ะ ซอยกันค่ะ ตกตุบ เก็บ เก็บ โอ้ยเนาะ ซอยกันก็แล้วค่ะทุกคน แล้วแล้วบาดนี้ หลังจากเสร็จตัวนี้แล้วนะคะทุกคนจ้า จอยก็สิไปอาบน้ำอาบท่าจ้า เพื่อที่จะไปซื้อของกับคุณชายนั่นเอง คุณชายรออยู่จ้า หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปเลยจ้า แฟนบอกว่าซื้อน้ำมันให้แม่ก่อนเด้อ เพิ่นก็จอดซื้อน้ำมันค่ะ จอยก็นั่งถ่าอยู่รถเนาะ บาดนี้ขี่ผ่านนี่ ตรงนี้นะคะทุกคน เป็นตลาดนัดคลองถมค่ะ มีซุมื้อค่ะ บักยาวเลย เห็นบ่ ยาวเหยียดเลยนะคะ ของเยอะมาก พอถึงร้านแล้วนะคะ ก็ยกไปให้คุณแม่จ้า ไปเรียบร้อยบอกเอามาแล้วเด้ออีแม่ โอเค บัดนี้ก็ย่าง บ่แม่นย่างนะคะ ขี่รถค่ะ เดินทางไปต่อจ้า เดินทางไปซื้อของนะคะทุกคน ซ้ำสิฮอดกะโดนเติบจ้า พอแต่ว่ามาถึงแล้วนะคะ คุณชายก็โทรศัพท์ค่ะ จะคุยกับอิหยังดอกค่ะ ธุระเยอะจริงๆเลย นักธุรกิจใหญ่ของจอยค่ะทุกคน จอยก็ย่างตามดากตามก้นเพิ่นนะคะ หนหวยค่ะ ก็เลยย่างชมของเขาจักหน่อยค่ะทุกคน ของเขาก็หลายๆคักค่ะ แนมเบิ่งแล้วบักอย่างใหญ่ค่ะ จอยก็อยากมีคือเขาค่ะ แต่ว่าก็ได้แค่ฝันนะจ๊ะทุกคน อ่ะ ขายต่อ โอ้ บ่แม่นค่ะ เฮาก็มาหาของไปขายต่อค่ะทุกคน ได้ขนมปิ๊บจ้ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ได้บักขนมปิ๊บรถคันหนึ่งนะจ๊ะทุกคนนะ บาดนี้นะคะ มาแล้ว แฟนจอยก็กระดิกนิ้วค่ะ มามามา ตามมา โอ้ย กระดิกนิ้วส่ำพอปานว่าจอยเป็นหมาน้อยย่างตามนะคะทุกคน แต่ว่าในคลิปบ่พ้อนะคะ เพราะว่าถ่ายเพิ่นบ่ทันจ้า ให้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ เพิ่นก็ว่าบ่ เพิ่นเฉยค่ะทุกคน <laughs> หลังจากนั้นเราก็มาคิดตังค่ะ ขณะรอคิดตังนะคะ จอยก็มากินน้ำค่ะ ซื้อน้ำสองแก้วไปให้แฟนจ้า คุณชายเพิ่นก็อายนะจ้าทุกคน รอเขายกของ หลังจากนั้นจอยก็คงจะกลับบ้านแล้วจ้าทุกคน จะได้ไปรับสาวน้อย โอเค บ๊ายบายค่ะ